อายไฮนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ sunkung Channel นะฮะโอเคครับผมนะวันนี้เราจะมาพูดถึง faction ของเกม CookieRun OvenSmash นะครับผมนะ ว่ามี faction อะไรกันบ้างนะผมนะคร่าวๆนะผมตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสาม faction นะครับผมนะ โอเคนะครับก็มาดู faction แรกกันเลยนะครับผม faction แรกผมขอเริ่มเป็นคาเฟ่ Fruit Boomer ก่อนนะครับผมนะประวัติคร่าวๆนะครับผมนะก็จะเป็นเหมือนเป็นคาเฟ่นะครับผมนะเจ้าของคาเฟ่ก็คือ อ่า ฟุตพลันนะครับผมนะฟุตพลันคุกกี้เนาะที่เป็นเจ้าของคาเฟ่นี้แล้วก็จะมีเมลอนโซดาแล้วก็ไอซ์ป๊อปนะครับผมนะที่จะเป็นพนักงานของคาเฟ่นี้เนาะดูเหมือนจะเป็นพนักงานร้านคาเฟ่ธรรมดาครับผมนะแต่ว่าเบื้องหลังแล้วเขาเป็นนักจ้างสารพัดนึกนะผมจริงๆแล้วเขาเป็นนักแก้ปัญหาอะไรประมาณนั้นครับผมนะโอเคครับผมนะ faction ต่อไปก็จะเป็น The Ginger นะครับผมนะอันนี้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคก็จะประกอบไปด้วย Jerky Cookie นะครับผมนะ Bacon Roll Cookie แล้วก็ Black Pudding Cookie นะครับผมนะก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับหน่วยลาดตระเวนอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็จะเป็นหน่วยผู้พิทักษ์ในถนนย่านนั้นนะครับผมนะเขาจะปกป้องชาวเมืองที่เขารักนะครับผมนะก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนที่น่าสนใจที่สุดนะครับผมนะเป็น faction ที่สามนะครับผมนะ faction นี้จะเป็น faction The Lactose นะครับผมนะก็จะประกอบไปด้วย Camembert Cookie นะครับผมนะ Brie Cheese Cookie ใช่ไหมนี่ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะคนสุดท้ายจะเป็น Sting Cheese Cookie นะครับผมนะอ่า faction นี้จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับขุนนางนะจะออกแบบคล้ายๆกับอ่าเป็นลูกคุณหนูครับผมนะเป็นตระกูลใหญ่ไฮโซนะครับผมก็จะมีพ่อบ้านมี maid นะผมนะคอยดูแลคุณบายชีสคุกกี้เนาะซึ่งประวัติคร่าวๆเขาเขียนว่าอย่างไรก็ตามนะผมนะตระกูลนี้คอยเก็บความลับดำมืดไว้นะผมนะที่คนอื่นไม่รู้นะก็จะเป็นยังไงต้องไปดูตัวเต็มกันอีกทีนะครับผมนะผมก็อยากรู้เนื้อเรื่องของ faction นี้เหมือนกันนะครับผมนะว่าเขาเก็บความลับดำมืดอะไรเอาไว้นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวสุดท้ายนะครับผมนะผมจะสอนวิธีการลงทะเบียน Closed Beta ด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะโอเคนะครับผมนะเมื่อท่านผู้ชม เข้าลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผมนะก็จะมีขึ้นตัวใหญ่ๆขึ้นมาเลยนะครับผมนะ Register now นะครับผมนะเราก็กดไปเลยนะครับผมนะ โอเคจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับผมนะ Closed Beta Registration นะครับผมนะสำหรับท่านผู้ชมอยากจะใช้ระบบไหนก็เลือกได้เลยนะผมนะ Android หรือ iOS เนาะตอนนี้ยังเปิดแค่สองระบบนี้อยู่นะครับผมนะสำหรับคอมพิวเตอร์ยังไม่มีนะผมนะในระบบ Steam เนาะโอเคเราก็กรอกอีเมลไปนะครับผมนะก็อีเมลของท่านผู้ชมเลยอ่า send code ปุ๊บมันจะมี อ่าตัวเลขยืนยันโค้ดนะผมนะ ส่งไปที่อีเมลของท่านนะครับผมแล้วก็กด verify ไปนะผมนะ ก็เป็นยืนยันนะครับผมนะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมรอทางอ่า OvenSmash เขาส่งอีเมลกลับมาอีกรอบหนึ่งนะผมว่าเราได้เป็น Closed Beta หรือเปล่านะครับผมนะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมนะในการสมัครหรือว่าลงทะเบียนเป็น Closed Beta นะครับผมนะ โอเคนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าผม See you again next time ผม bye bye ครับผม